สนับสนุนโดย Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับ ด้วยความห่วงใยจาก Suzuki
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับผมแอดมินก้อนเมฆอีก เนื่องจากว่าพี่เกมครับมีอาการป่วยครับติดโควิดไปเรียบร้อยนะครับต้อง admit เข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการป่วยครับเลยเป็นผมนะครับมาทำหน้าที่พูดถึง สี่ ประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมที่ลิเวอร์พูลครับชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ให้ทุกคนได้ฟังกันเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอเริ่มที่ประเด็นแรกเลยกันแล้วกันครับครึ่งแรกปังครึ่งหลังปอแปครับวันนี้เจอร์เก้นคล็อปครับบอสของเราจัดการ rotation นักเตะนิดหน่อยเนื่องจากว่าโปรแกรมเริ่มถี่มากขึ้นและมีนักเตะหลายคนที่เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กๆน้อยๆและเป็นการให้โอกาสบรรดาสำรองในช่วงหลังอย่างดาร์วินนูนเยสและคอสตาซิมิกาครับเริ่มเกมมาครับเป็นลิเวอร์พูลที่มีพยายามขึงบอลครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ฟูลแลมตามสไตล์ครับและเราสามารถพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของฟูลแลมได้บ่อยด้วยแต่ว่าสิ่งที่แย่ในวันนี้ครับนั่นก็คือจังหวะสุดท้ายในการเลือกเล่นบอลครับดูติดๆขัดๆจังหวะไหนควรจ่ายจังหวะไหนควรยิงดูงงๆไปหมดครับแค่จังหวะช่วงท้ายจริงๆที่ไม่ดีสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ในขณะที่ฟูลแลมครับมาเล่นแบบเกมรับรอโต้ครับเพื่อเล่นงานพื้นที่เกมรับที่เปิดกว้างของลิเวอร์พูลเน้นใช้บอลน้อยจังหวะครับเพื่อให้บอลเคลื่อนที่เร็วครับแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับมีโอกาสโดนก่อนด้วยจากจังหวะที่วิลสันเนี่ยหลุดกับดักล้ำหน้าไปก่อนปาดกลับเข้ามาตรงกลางครับแต่โชคดีครับที่ฟานไดเนี่ยสไลด์ดักได้ทันเวลาครับแต่แล้วครับหงแดงลิเวอร์พูลครับก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่นูนเยสนะครับใช้ความเร็วครับไปตัดหน้าจิ้มบอลได้ก่อนดียอปครับกองหลังของฟูลแลมทำให้โดนเตะและได้จุดโทษจากจังหวะนั้นก่อนที่สุดท้ายโมซาลาจะรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะพอเริ่มมาครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลครับยังคงอยู่ในทรงเดิมคือพยายามครองบอลเข้าใส่ครับหาจังหวะเล่นในกรอบเขตโทษได้เยอะแต่ปัญหายังเป็นจุดเดิมฮะคือจังหวะสุดท้ายไม่ดีจริงๆครับวันนี้ในขณะที่ฟูลแลมครับพอเวลาเหลือน้อยเนี่ยก็เริ่มเร่งเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆจนเกือบได้ประตูตีเสมอหลายครั้งอยู่เหมือนกันจากจังหวะที่วินีซูสครับได้ซัดเน้นๆในกรอบเขตโทษแต่พ่อมีครับยังโชว์ super save ได้ทันในจังหวะนี้และเป็นการเซฟสามแต้มสำคัญให้ลิเวอร์พูลในเกมนี้อีกด้วยครับจบเกมครับหงแดงครับเปิดบ้านเฉือนเจ้าสัวน้อยไปแบบเฉียดฉิว หนึ่งศูนย์ ครับเรียกได้ว่ามีทั้งช่วงที่เล่นได้ดีและเล่นได้แย่ครับแต่อย่างน้อยก็เอาตัวรอดและคว้าสามคะแนนมาครองได้สำเร็จที่แอนฟิลด์ครับประเด็นที่สองครับอขอบ่นนิดนึงแล้วกันนะแนวรุกสเปซสปะครับเกมที่แล้วเป็นพระเอกกันแบบโคตรหล่อเท่ครับแต่มาเกมนี้ฟอร์มสุดโหดของบรรดาแนวรุกของลิเวอร์พูลก็หายไปซะอย่างนั้นครับวันนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าดีทุกอย่างครับทำหลายๆจังหวะได้ดีมากการพยายามสร้างสรรค์โอกาสการพยายามพาบอลเอาเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้หรือการพยายามเอาบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายของฟูลแลมให้ได้นะครับทำดีครับทำดีทุกจังหวะแล้วขาดอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือจังหวะสุดท้ายครับจังหวะสุดท้ายที่ชี้เป็นชี้ตายให้กับทีมในการทำประตูในเกมนี้ต้องบอกว่าแนวรุกของเราเนี่ยทำได้ไม่ดีเอาซะเลยครับได้บอลติดๆขัดง่ายๆบ้างละเลือกยิงทั้งที่เพื่อนโล่งกว่าจังหวะไหนควรจ่ายจังหวะไหนควรยิงก็ผิดพลาดกันไปเกือบหมดครับการแทงบอลทะลุช่องทั้งที่เพื่อนวิ่งไปแล้วก็ ทำกันไม่ดีเลยเหมือนกับว่าไม่ได้ซ้อมแทงบอลทะลุช่องกันมาซะอย่างนั้นน่ะแถมยังเป็นเหมือนกันหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกองกลางที่ทำหน้าที่ในการเล่นเกมรุกนะซาร่าในเกมนี้ครับนอกจากการยิงจุดโทษเนี่ยในวันนี้ก็มีความหวือหวาพอสมควรครับแต่ว่าขาดประสิทธิภาพครับมีจังหวะกระชากแล้วเลื้อยแต่พอจังหวะสุดท้ายก็จ่ายเสียบ้างครับยิงโด่งข้ามคานไปไกลบ้างครับมีแต่อะไรที่ไม่เป็นใจเลยสำหรับซาร่าในวันนี้ครับส่วนดาวินนุนเยสครับไม่รู้ว่าพอโดน drop เป็นตัวสำรองบ่อยๆเข้าเนี่ยความมั่นใจของน้องเขาเนี่ยจะหดหายไปหรือเปล่าครับเพราะวันนี้ครับทั้งจังหวะที่ต้องเล่นกับบอลหรือสมาธิที่กับเกมเนี่ยดูจะน้อยไปหน่อยครับคือมันมีหลายจังหวะของนูนเยสครับที่ควรทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าเจ้าตัวก็พลาดแบบง่ายๆครับแถมยังมีจังหวะฮาฮะที่เลี้ยงบอลแล้วลืมบอลอีกโอ้โหเอาฮาเลยเมื่อจังหวะนี้หวังว่าหลังจากนี้ครับถ้าได้รับโอกาสอีกเนี่ยนูนเยสจะเรียกสติและเรียกฟอร์มกลับมาได้สำเร็จครับเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะตกเป็นตัวสำรองของกักโปแบบยาวๆก็ได้ครับที่ดูดีที่สุดก็คงเป็นหลุยส์ดีอาร์ครับที่ลากเลื้อยทำเกมได้ดีในวันนี้ครับมีความหวือหวาน่าตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าเหมือนกันครับจังหวะสุดท้ายไม่ดีพอครับนี่ยังไม่นับรวมบรรดากองกลางนะครับอย่างเช่นเฮนโดครับที่จังหวะท้ายเกมที่มีโอกาสแทงให้กักโปหลุดไปง่ายๆเนี่ยแต่เจ้าตัวครับดันเลือกกะจะยิงเร็วเพื่อเล่นงานความผิดพลาดของแบรนด์เลโน่ครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับยังไม่นับการเสียบอลง่ายๆของบรรดาเกมรุกในช่วงท้ายเกมนะครับที่ทำให้ฟูแล่มเนี่ยสามารถเอาบอลเข้ามาเปิดเกมรุกใส่เราได้บ่อยมากขึ้นครับซึ่งว่ากันตามตรงครับวันนี้เกมรุกเนี่ยดีแล้วครับแต่มันควรจะดีได้มากกว่านี้จริงๆประเด็นที่สามครับเกมรับกับคลีนชีทเอาจริงๆนะครับผมจำแทบไม่ได้แล้วว่าการที่ไม่โดนยิงประตูเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงครับเพราะนับตั้งแต่เกมที่เอาชนะแมนยูในบ้านอย่างถล่มทลายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเสียประตูเกือบทุกนัดครับมีแค่นัดเดียวครับที่ไม่เสียนั่นก็คือเกมที่บุกไปเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ครับที่เหลือโดนยิงทุกเกมฮะคือเตะมาแปดเกมในลีกเนี่ยโดนล่อตะข่ายไปแล้วเจ็ดนัดครับมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเล่นเกมรับที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลในปีนี้ครับทั้งที่ปีก่อนเนี่ยเราเป็นถึงทีมที่มีเกมรับยอดเยี่ยมครับแต่ว่ามาในปีนี้ผลงานดันตกจนน่าใจหายฮะแต่นับว่าเราโชคดีครับที่เกมนี้เนี่ยบรรดาแนวรับพากันฟอร์มดีแทบทุกคนครับในวันที่เกมรุกป้อแป้ครับเล่นกันสเปซสปะดูไม่น่าเป็นความหวังในการพาทีมคว้าสามแต้มได้นะครับแต่ในวันนี้ครับบรรดาแนวรับครับก็พากันถีบตัวเองครับขึ้นมาจากขุมนรกในเกมที่แล้วได้สำเร็จนะฮะมาช่วยทีมได้ทันในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ โกนาเต้ ฟานไดและซิมิกาที่ได้รับโอกาสในเกมนี้ครับซิมิกาในช่วงแรกๆครับดูจะสับสนกับตำแหน่งการยืนในรูปแบบหลังสามอยู่บ้างนะครับเพราะนี่เป็นเกมแรกที่เขาได้รับโอกาสในฐานะตัวจริงหลังจากที่ทีมนะครับปรับแผนและวิธีการเล่นของเทรนต์ทำให้มี สองสาม ครั้งครับที่เขาเนี่ยเช็คไลน์เกมรับผิดพลาดแต่ว่าพอเริ่มตั้งสติได้เนี่ยเกมรับของเจ้าตัวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับถึงแม้ว่าจะเล่นได้ไม่ค่อยดีครับแต่สำหรับคนที่ร้างสนามไปนานแถมยังต้องลองแผนใหม่เนี่ยก็นับว่าโอเคในระดับหนึ่งครับสำหรับซิมิกาสโกนาเต้ครับวันนี้เล่นได้โอเคมากครับในการเข้าปะทะกับวินิซิอุสและการคอยช่วยซ้อนเทนในการรับมือกับวิลเลียมครับดวลกลางอากาศได้อย่างแข็งแกร่งและช่วยทีมในการเซตบอลได้ดีแถมการเข้าบอลแต่ละจังหวะในวันนี้เนี่ยจัดได้ว่าแม่นยำครับและไม่โฉงฉางแบบในเกมกับสเปอร์อีกแล้วเทรนต์ครับกลายเป็นกลางแทบจะเต็มตัวไปแล้วครับมีจังหวะเกมรับบางครั้งที่ปล่อยบ้างครับแต่ก็มีหลายครั้งที่ทำได้ดีกว่าแต่ก่อนแต่ว่าผลงานกับตำแหน่งแดนกลางเนี่ยก็ยังคงโดดเด่นกว่าแต่การเล่นแบ็คจริงๆนะส่วนวันนี้ครับลูกพี่ใหญ่อย่างฟานไดครับวันนี้ก็กลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งนึงครับมีจังหวะสกัดสวยๆหลายครั้งครับแล้วก็เก็บลูกกลางอากาศได้เกือบทั้งหมดอีกด้วยในวันนี้เนี่ยแนวรุกเป๋ ก็ยังดีครับที่เรามีเกมรับที่สามารถทดแทนกันได้ครับประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่สี่ถ้าจะพูดถึงเกมรับเนี่ยไม่พูดถึงชายคนนี้ไม่ได้ครับพ่อหมีครับกับคลีนชีทที่รอคอยถ้าพูดถึงนักเตะในตำแหน่งเกมรับครับแล้วจะบอกว่าใครเนี่ยสม่ำเสมอและฟอร์มดีที่สุดในซีซั่นนี้เนี่ยยังไงก็คงหนีไม่พ้นพ่อหมีอลิสันเบเกอร์ครับที่ปีนี้เนี่ยแบกแทบจะทุกนัดครับและเกมนี้เขาก็ช่วยทีมได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนักเตะตำแหน่งอื่นๆครับอาจจะหลุดฟอร์มได้ครับแต่ในเวลาที่เกมรับรั่วแบบซีซั่นนี้คนที่เป็นนายด่านเนี่ยครับจะหลุดฟอร์มไม่ได้เด็ดขาดและถึงแม้อลิสันครับจะไม่ได้มีคลีนชีทมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจนสามารถลุ้นถุงมือทองคำได้เหมือนในอดีตนะครับแต่ผลงานของเขาตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยมันมีค่าสำหรับทีมมากๆเลยโดยในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอลิสันเซฟไปทั้งหมดสามครั้งครับช่วยทีมให้รอดพ้นจากการโดนตีเสมอได้สำเร็จครับที่ติดตาที่สุดคงเป็นจังหวะเซฟลูกยิงจ่อของคาร์ลอสวินิซิอุสจากจังหวะที่กองหน้าของฟูแล่มเนี่ยแต่บอลหนีเฮนโดจนมาเดี่ยวกับพ่อหมีได้แล้วครับและเมื่อบอลครับถูกยิงออกมาครับมันโดนปฏิเสธการเป็นประตูด้วยการเซฟที่น่าเหลือเชื่อของพ่อหมีที่ออกมาปิดมุมและเซฟได้อย่างสวยงามในเกมนี้ครับเป็นโค้ชเซฟในเกมนี้ครับพร้อมพาหงแดงเก็บสามแต้มและเก็บคลีนชีทแรกในรอบแปดเกมมาได้สำเร็จครับหลังเกมครับคล็อปมีการแซวอลิสันนิดหน่อยครับถึงการเก็บคลีนชีทได้ในรอบหลายเกมครับคล็อปบอกว่าครับอลิสันเนี่ยเกือบจะร้องไห้กับการเก็บคลีนชีทมันค่อนข้างหายากสำหรับเราในฤดูกาลนี้มันดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตัวอลิสันเองครับแน่นอนครับว่าอลิสันเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เสียประตูน้อยที่สุดหรือมีลูกเซฟมหัศจรรย์บ่อยนักครับและซีซั่นนี้เขาก็เสียประตูไปเยอะแต่ว่าถ้ามองกันตามตรงนะครับถ้าด่านสุดท้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่อลิสันเนี่ยในซีซั่นนี้บางทีเราอาจจะเสียประตูเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแน่นอนครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาอาจจะมีจังหวะผิดพลาดบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมประทับใจในผลงานของอลิสันในซีซั่นนี้มากจริงๆครับและแน่นอนครับเกมนี้สำหรับผมอลิสันคือ Man of the Match ครับอย่างไม่ต้องสงสัยเลยและนี่คือสี่ประเด็นครับหลังเกมลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มที่สำคัญได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆคิดว่าคนไหนควรเป็น Man of the Match ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมแอดมินก้อนเมฆทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกมเองและทีมงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ